สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายค่ะของมื้อวันที่สิบเดือนมิถุนายนค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้เพิ่นเอาน้องแมวมาเฮ็ดเนาะค่ะพาพี่น้องเนาะแนวทางในคลิปนี้นะคะของปู่ยาเทวดาค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันนมัสการค่ะ
เออเจริญพรเด้อเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกแล้วรวย channel เลยมันลัดพุทธรัฐแฟนคลับทั่วประเทศ
ค่ะปู่กราบนมัสการค่ะมาถามแนวทางเบิ่งค่ะปู่คะ
แนวทาง เอาแนวทางเอาแล้วเอาน้องแมว
ค่ะ ค่ะปู่
อืมน้องแมวจะกูจะต้อนม้อนไหนมาช่วงได้แต่น้องแมว
ค่ะ ค่ะปู่คะ
ครับอยู่นี่ละใกล้ๆบ้านเฮานี่ละ
ค่ะ
อยู่มันว่าปีนี่ละ
ค่ะปู่
อืมบ่ไกลหรอกเพิ่นมาเอาเพิ่นก็ไปกลับหรอ
ค่ะ
ได้สามตัวได้สามตัวเนาะ
ค่ะปู่
ได้เจ็ดมันเป็นเลขเจ็ดนะเจ็ดสามห้านี่ละ
เจ็ดสามห้าค่ะปู่
อืมเจ็ดสาม
ค่ะได้คู่เดียวติค่ะปู่
เออกูเดียวมันก็เป็นขีเทียนเป็นคือเลขเจ็ดแล้วก็คือเลขห้าเลขสามอะไรเนี่ย
อ๋อค่ะปู่
เจ็ดสามห้าตอนนั่งตอนนั่งได้อยู่นั่งน้องแมวว่ากระซิบอยู่เด้
ค่ะปู่
เอาหางมาเขียนเลขให้
ค่ะ
เกี่ยวหางเกี่ยวหางแล้วก็วืดบ่ได้ก็เป็นเลขน้องแมวไหม
ค่ะ
เลยน้ำน้ำตาเทียนนี่มันเจ็ดสามห้าเนี่ย
ค่ะ
ตอนแกอินวาดหางเขียนเจ้าเอ็ดสองตัวนึงเนี่ย
ค่ะ
เฮ็ดเป็นขีดเป็นเจ็ดแล้วก็เป็นเก้าไหม
เออค่ะปู่
เออเป็นอยู่ในนิมิต
ค่ะ
เจ็ดเก้าน่ะ
เจ็ดเก้าวันที่ค่ะปู่
เออ
ค่ะ
มันเขียนเป็นเขียนเป็นคือยังเสียงไฟอยู่เนี่ย
ค่ะ
ไฟเสียงเป็นเสียงเสียงไฟเวอร์ไป
ค่ะ
สีแดงๆ เป็นเจ็ดแล้วก็เป็นเก้า
อืมค่ะปู่
ลองเบิ่งแหละ
ค่ะ
เฮ็ดสองตัวที่มันล่างตัวเนาะ
ค่ะปู่
เฮ็ดบนน้ำเฮ็ดสิเป็นบนน้ำล่างเป็นบนไป
ค่ะ
แมวคนเขียนน้องแมวสามสีคนนี้
ค่ะปู่
แมวสามสี
ค่ะ
ธรรมดาแมวเพิ่นว่าคาบมาให้พุ่นนี้แต่มาอยู่นำนี่ได้โชคเรื่อยอยู่ไปจัง
อืมจ้ะปู่
ลองเบิ่งแล้วเนาะจับที่ก็เสียงเบิ่งถ้าน้องแมวปล่อย
ค่ะ ค่ะ
พิจารณาเบิ่งแล้ว
แต่ว่าครูจันทรนี่บ่ทันได้มาบัดติครับปู่คะ
เออก็จะสอนไหนมาท่านไหนมาอยู่ ขึ้นบ่มาขึ้นบ่มาคือคือจะต้อง
อ๋อ ค่ะปู่ เราก็สิ
ครับ
มาทุกมื้อเราก็สิเมื่อยคือใดบ่เนาะค่ะปู่
เออ
<laughs>
เสียงอีกา
ค่ะ
กามากินข้าวครับเหนือครับเพราะมันเขียนงามงามมีเด้หางแมวมันเป็นหางไหมเขียนไหม
ค่ะ
เดี๋ยวลองเบิ่งหน่อยเนาะ
แม่นค่ะปู่คะ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ถ้าเทียมันเข้าเนาะค่ะปู่เนาะ
หางเขาเนาะ
จ้าปู่ได้ค่ะ
ก็ใกล้จบไปล่ะ
พอดีเวลานะคะปู่ให้พรได้นะคะ
อันไหนติ
ค่ะ ปู่คะอันอันน้องแมวนี่เจ็ดสามห้ากับเลขที่ปู่นั่งนี่คือเจ็ดเก้านะคะ
เออ
ค่ะได้ค่ะปู่คะ
เจ็ดเก้า
ค่ะ
อืมของแมวของแมว
ค่ะ
มีผู้มาเฮ็ดอยู่น่ะมาเฮ็ดวันอังคารมัน
โอ้มาเห็นวันอังคารมื้อนี้ก็วันพฤหัสแล้วเนาะค่ะปู่
ฮะ
มื้อนี้วันวันพฤหัสบ่ค่ะปู่
มื้อนี้วันวันอังคารติ
เอาวันอังคารติค่ะปู่
เอออังคารเนี่ย
โอ้ยขนาดก็ลืมลืมมื้อลืมเว็นของก็สิมาเฮ็ดตัวนี้เนาะค่ะปู่
เออเพิ่นว่าเพิ่นมาเฮ็ดอังคารเนี่ย ผู้บ่บ่ได้เบิ่ง
<laughs> โอ้ยขนาดลืมค่ะขอโทษค่ะ
บ่ได้เบิ่งอัน <laughs> อยู่วัดหยังแต่ในโทรศัพท์ก็ได้แต่ว่าเพิ่นว่ามาเฮ็ดวันอังคารเด้อ
แม่นวันอังคารล่ะปู่ค่ะเมื่อวานนี้เพื่อนบ้านออก
อืม
ค่ะ
วันอังคารเพิ่นว่าวันอังคาร
ค่ะปู่
ผู้บ่ฮู้คือกันบ่ได้เบิ่งวันนี้วันวันหยังจักเที่ยเด้
ค่ะ
ครับเพิ่นก็มักคือกันล่ะเพิ่นว่าเพิ่นสิแท่งตัวนี้ล่ะ
ค่ะปู่
อืมมันก็เขาก็ประจำวันอยู่เด้เนาะ
แม่นค่ะปู่คะ
มีเจ็ดมีสาม มีหาบ่บ่นี่มีมีเจ็ดมี
มีแล้วมีมีเก้าค่ะปู่ค่ะ มีเก้านำค่ะ
เนาะมีเก้าอยู่
ค่ะ
มีเจ็ดมีเก้าอยู่ดิมีสามพร้อม
ค่ะปู่
มันเนี่ยแล้วตัวว่าประจำวันก็ได้หรอก
ค่ะ
มันบ่ได้ไปสัญจรใช่ไหม
แม่นอยู่ค่ะปู่
แม่น ตัวนี้ล่ะตัวที่มันสิออก
ค่ะ
ก็จะว่ามักมักน้ำตาเทียนเนี่ยครับเป็นงามอยู่
ค่ะ
แล้วก็ให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนนะมีสุขมีลาภมีลาภมีรวยมีสุขสุขคนมันนี่เอ่อวันวันที่สิบหกเนาะ
แม่นค่ะปู่คะ
สิบหกสิบหกก็มิมิถุนาติ
ค่ะ มิถุนาค่ะ
สิบหกมิถุนายนนำนำรวยสุขทุกคนได้สุขได้หมันร่างกายก็ให้ความเจ็บความไข้บ่มีปราศจากโรคปราศจากภัยทั้งหลายอยู่เย็นเป็นสุข มีเงินแสนเงินล้านก็มีความหมายถ้าร่างกายบ่แข็งแรงจังซี่ถ้าร่างกายแข็งแรงนี่โอ้ยสบายเลย
ค่ะ
เออเฮ็ดหยังก็แซ่บย่างไปไปไสก็ดี
ค่ะ
มีความสุขสุขหลายคือบ่มีโรคมีภัยนั่นน่ะสุขแฮง
ค่ะ
อืมแม่นขาดเงินขาดทองก็ยังร่างกายแข็งแรงยังก็ยังมีความสุขเลย
แม่นค่ะ ยังพอไปได้มาได้เนาะค่ะปู่
เออหาเก็บผักตำนี้น้ำหัวอยู่นี่เขาเฮ็ดหัวหัวกินได้ตัว
ค่ะ
เนี่ยก็เจ้าเฮ็ดหัวเห็นก็เจ้าปลูกผักอันหยังกับผักหอมผักเทียมผักน้ำหัวบักบัวบักเบียบ
ค่ะ
เออหัวกินได้ว่าซั่นเพิ่นว่า
ค่ะปู่
สิกินหัวว่าจังได๋บ่ได้เดี๋ยวมันว่าหัวกินได้คือพวกผักพวกหญ้าบักค่อยบักหยังแหน่มึงสิเขาเจ้าปลูกเนาะ
ค่ะ ค่ะปู่
อืมอยากแต่อย่าอยู่นี่ยานางก็บ่ได้ไปหาในป่าเด้ยานาง
เอามาไว้บ้านพี่แล้วค่ะปู่อยู่อยู่บ้านคือกันยายเราเอามาปลูกคือกันค่ะปู่ค่ะ
เออเนาะนี่ในบ้านนี่ก็บ่ได้ยากคือเม็ดมีหน่อไม้ก็ฝานแกง
ค่ะ
ยอมๆหมด
ค่ะ
แล้วสมัยนี้มันคนสลาดคนสลาดเฉลียวแล้วบ่ได้ไปหาโคกหาปลา
ค่ะ
บ่ถือน้ำบ่เหยียบน้ำบ่นั่นนี่ครับความฉลาดของคนมีปัญญาของคน
ค่ะ
อืมวันนี้ก็จกสุขมันมานให้ เอฟ ซี อยู่เย็นเป็นสุขทุกผู้ทุกคนเมิด ประเทศละ
ค่ะปู่
เออแล้วก็แอดมินก็เดินทางปลอดภัยคนกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ กด ส่งเบิ่งแล้วรวยเสียงของผมเลย channel ละกด
ค่ะ
เป็น ได้หน่อยได้หลายก็ แล้วแต่ เอฟ ซี เพิ่นนี่ มักสิชมมาเนาะ
ค่ะปู่
เพิ่นมักเพิ่นชมก็มีความเมตตาณเมตตาเพิ่นว่าณเมตตาโมกรุณาพุทธปาราณี ทายินียะเอ็นดูสารวสตุอิติปิโสภควาเห็นหน้าวาจาเอ็นดูด้วยนะโมพุทธายะ เพิ่นว่าจังซี่ล่ะ
ค่ะ
ผู้เขาเจ้า เอ่อเขาเจ้า พวกพวกเขาส่งเขายังก็จะว่าวะ
ค่ะปู่โอ้ฝนมาแล้วเด้อค่ะปู่ขน่อยที่ไปเก็บปลาก่อนบัดนี้ค่ะปู่ค่ะ
อืม เออเจริญพรเจริญพรเนาะอยู่ดี
ค่ะกราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ
อยู่ดีมีสุขกับครอบครัว
ค่ะ จ้า จ้าสาธุค่ะค่ะ
เจริญพร
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องคะแนวทางมื้อนี้ของปู่นะคะเป็นเลขน้องแมวเด้อพี่น้องเด้ออ่าเพิ่นเอาน้องแมวมาเฮ็ดนะคะเนี่ยน้องแมวสามสีค่ะพี่น้องคะได้มาอ่าน้ำตาเทียนเนี่ยเจ็ดสามห้านะคะพี่น้องคะเจ็ดสามห้าส่วน เลขที่ปู่นั่งนะคะก่อนทำพิธีนะคะ เห็นปู่เราเห็นในสมาธิเจ็ดเก้านะคะ ตัวนี้นะคะอ่าปู่เราว่าเห็นเป็นแสงนะคะไปพี่น้องคะ เอาจังใดก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องคะอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณไปพี่น้องวัดเท่าสุขุสคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะและก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบบุญขอบคุณแนวทาง จากปู่ยาเทวดาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝาก กดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะไปพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะทั้งหมดทั้งมวลมันนี้ของปู่ยาเทวดาค่ะมีเพียงซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อแอดกสิได้ขอโตล่าไปพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ